นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับหม่ายู่ฉีครับจากประเทศจีนครับปัจจุบันในวัย 20 ปีครับส่วนสูง 178 เซนติเมตร ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับน้องใหม่ศิษย์สิงห์สมุทร ชื่อจริงชื่อนายปัฐกรสิงห์นายตาด จากอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีปัจจุบันในวัย 16 ปีครับส่วนสูง 173 เซนติเมตร
เริ่มต้นกันเลยครับ
ยกที่ 1 เริ่มต้นขึ้นครับหม่ายู่ฉีครับ โยกขยับ ส่วนทางด้านน้องใหม่ก็ไม่ได้หนีครับนี่ครับอัดด้วยแข้งขวาทักทายก่อนเลยครับ พยายาม จะหาจังหวะครับซ้ายกับขวา โยกสร้างจังหวะอีกครั้งครับน้องใหม่อัดด้วยแข้งขวาอุ้ยเอาเลยครับ
ขยับเดินหน้าเข้าหาก่อนเลยครับซ้ายของทางด้านเจ้าหมายุฉีครับ เบียดเข้าหาฟันด้วยศอกซ้ายครับเอาละครับ พยายามจะจับใน แม่ทางด้านน้องใหม่ก็ไม่ยอมครับวงในนั้นนักชกไทยเป็นของที่ชื่นชอบแต่นักชกจีนนี่ไม่ชอบเลยครับ
เอาครับอยู่ว่าจะทำได้ขนาดไหนครับน้องใหม่
แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือหมัดของนักชกจีนแต่ละคนเนี่ยกำปั้นไว้ใจได้นะครับ
ส่วนทางด้านหมายูฉียังไม่ออกครับวันนี้ครับ ทางด้านน้องใหม่ขยับเข้ามาครับเจอศอกซ้ายวงในมัดได้แล้วเด้งตี มาทรงเดียวกับกาลินทรเลยครับ
นี่ครับเล่นลำตัวก่อนครับ มาแล้วครับเบียดเข้าหาครับมายุชิ ก็ไม่ผีผลามเลยครับพยายามจะออกแบบชัดๆครับ เตะซ้ายเข้ามาแล้วถีบด้วยขวา ไล่จี้เข้ามา โอ้ยนี่ครับฮุกซ้ายครับ หลวมเข้าไปโดนหมัดครับทางด้านน้องใหม่
เอาละครับพูดถึงกลินทร์ครับนี่ครับที่มุมแดงครับมีกลินทร์มายืนให้กำลังใจกับนักชกร่วมค่ายครับ เอาละครับน้องใหม่อัดด้วยแข้งขวา ขยับเข้าหาอีกครั้งครับเจอเตะซ้ายต่อยซ้ายของมายูฉี
เอาละครับขวายาวๆอัดเข้าไปครับน้องใหม่ โอ้โห วางแข้งเน้นลำตัวครับ ขยับเข้ามาขวาตีตี นี่ครับวงในของชอบอยู่แล้วครับน้องใหม่ เสียบด้วยซ้ายเอาไว้ตั้งคาไว้ก่อนครับ
ต้องบอกว่าเป็นของแสลงของทางด้านหมายูฉีครับ แต่เป็นของโปรดของทางด้านน้องใหม่ครับ
ครับเตะขวานำไปก่อนครับทางด้านน้องใหม่ พยายามจะอ้าวหลวมครับจังหวะนี้ เบียดเข้าหาขยับเข้ามา ขวาบ้างครับมายุฉี
เอาครับสืบเท้าก้าวเข้ามาย่างสามขุมเดินเข้าหาครับน้องใหม่ ขยับอัดด้วยแข้งขวา
<laughs> เอาละครับโดนลำตัวมีอาการแล้วครับทางด้านมายุฉี น้องใหม่ต้องขวาตี เอาละครับแต่ต้องขอเนื้อนะครับทางด้านน้องใหม่ตีพร่ำเพรื่อก็เสียแรงเปล่าเหมือนกันละครับ
ครับอยู่ที่จังหวะเน้นจังหวะเค้นแล้วครับ รันมายูฉีครับสืบเท้าก้าวเข้าหาเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ รับเยอะๆไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ
ลำตัวแถบซ้ายนั้นแดงแล้วครับทางด้านมายุฉีครับ ไล่จี้เข้ามา ขยับเอาไว้ครับนี่ครับขู่เลยครับน้องใหม่ โอ้โหแข้งขวาแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่8ของรายการครับรุ่นพิกัด62กิโลกรัมหมายูฉีครับนักชกจีนในมุมน้ำเงินครับ ยกแรกผ่านไปในช่วงท้ายเกมนั้นไปโดนเตะเข้าบริเวณลำตัวสีข้างทางด้านซ้ายเนี่ย เป็นสีข้างทางด้านขวาของเขานะครับ เป็นทางด้านซ้ายครับประธานโทษครับแดงเลยครับ ดูภาพช้าครับจังหวะถีบขวาแล้วพยายามจะมัดในตีครับทางด้านน้องใหม่ โอ้วงในเป็นของเขาเลยครับน้องใหม่แต่ว่าก็ยังประมาทหมัดของหมายูฉีไม่ได้ครับเอาละครับยกที่2เดินเครื่องที่วงในก่อนทันทีครับ ตีด้วยขวาครับน้องใหม่เสียบด้วยซ้าย เอาละครับนวดเลยครับกระชากมาตี นี่เลยครับโอ้พอโดนวงในแต่นี่ครับพยายามทิ้งครับเททิ้งหักทิ้งไปก่อนครับทางด้านหมายูฉี
เอาครับเด็กหนุ่มจากชลบุรีครับอัดด้วยแข้งขวาอีกครั้งครับ มายูฉียกนี้ออกมาพยายามจะเปิดเกมชน ทางด้านน้องใหม่ไม่สนครับโยกขยับสร้างจังหวะวงในเกาะได้อีกครั้งครับ
นี่ครับล็อกเอวไว้ก่อนเลยครับ หมายูฉีก็พยายามจะเน้นมากขึ้นแหละครับ ขยับถีบด้วยซ้ายขวาเอาหลุดไปครับน้องใหม่ ขวายัดเข้ามาเอ้านี่ครับพยายามจะรวมหมัดแล้วเสียบเข่าเร่งมาเหมือนกันครับทางด้านหมายูฉีแล้วเทลงไปครับ อ้าวได้เสียงเฮเสียงฮาบ้างเลยครับทางด้านหมายูฉี
เอาครับน้องใหม่อัดด้วยแข้งขวา ดูว่าแข้งขวานี่เป็นอาวุธถนัดครับจะแก้เกมได้มากหรือน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห
มาแข้งซ้ายเสิร์ฟมา
ซ้ายสูงครับของหมายูฉีครับ เอาละครับขวาเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา บิดมาตั้งให้ตรงแล้วตีครับ มาอีกแล้วครับวงใน เอาละครับแม่แต่ว่าทำได้ออกมาตั้งเกมครับออกมาถอยครับทำให้หมายูฉีนั้นที่ถนัดเกมเดินอยู่แล้วครับเอาละครับร่วงลงไปครับ โอ้จนได้แล้วครับ โอ้โหทำมาได้ดีอยู่แล้วครับ แม่แต่โดนลำตัวเข้าไปจุกเลยครับ กรรมการนับ6 7 8 9และปิดเกมครับ โอ้โห ทำมาได้ดีแล้วนะครับสำหรับทางด้านน้องใหม่ แต่ว่าเป็นหมายู่ฉีครับ โอ้โหที่เป็นฝ่ายชนะน็อกไปได้ครับ ดูภาพช้าครับจับในตีได้แล้วนะครับ พยายามจะกระชากหักแล้วเททิ้งแก้เกมมาก่อนต้องยอมรับครับว่าแก้เกมได้ดีครับสำหรับทางด้านหมายู่ฉีครับ นี่ครับจับได้ พยายามจะเททิ้งครับโดนแก้ไขสถานการณ์ นี่ครับล้วงลำตัวก่อนครับจุกเลยครับ ถูกเล่นงานเข้าบริเวณลำตัวครับ ซ้ายครับทะลวงไส้เลยครับ ซ้ายทะลวงไส้ของทางด้านหมายู่ฉีครับ และเป็นชัยชนะครับของนักชกจีนครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2แม่เรียกเสียงกรี๊ด รอบสนามเลยครับ ดูครับเตะขวามาครับแต่โดนทุบครับ โอ้โห ล่วงไปครับ เอาละครับไปบนเวทีครับ
All right, now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of knockout, blue corner, Ma Yuxi from China. All right, don't go anywhere. We got one more fight to go. This is the Global Fight Champion Challenge.